สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ก่อนอื่นแอดขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องต้นข้าว ที่ได้รับรางวัลใหญ่ที่สุดจากต่างประเทศทั่วโลก นั่นก็คือน้องต้นข้าวได้รับรางวัลโล่เงินจากทาง YouTube ซึ่งก็เป็นรางวัล Creator Award จากทาง YouTube นั่นเอง ขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าว และก็ทีมงานของน้องต้นข้าวทุกคนด้วยนะคะ ที่ทุ่มเทและก็ช่วยทำให้ช่องของน้องเติบโต และบุคคลสำคัญที่สุดที่จะต้องขอบคุณให้มากที่สุด นั่นก็คือแฟนเพลง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่ช่วยกันกดติดตามน้องต้นข้าว จนน้องต้นข้าวประสบความสำเร็จในวันนี้ และรางวัล Creator Award จากทาง YouTube นี้ แอดก็จะมาอธิบายความหมายโล่ของทาง YouTube ให้ฟังนะคะ ซึ่งความหมายของโล่เงิน YouTube คืออะไร แอดก็จะอธิบายให้ฟังดังนี้นะคะ โล่เงินของทาง YouTube คือ รางวัลซึ่งถือได้ว่ามีความสำคัญสำหรับเหล่า Creator ที่เป็น partner กับทาง YouTube หรือที่จะเรียกตามภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือ รางวัลของเหล่ายูทูบเบอร์และก็เป็นครีเอเตอร์ที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน คน หรือ หนึ่งแสน Subscribe และแอดก็จะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดกันค่ะ ว่าโล่เงินคืออะไร โล่เงิน YouTube คือ รางวัลสำหรับครีเอเตอร์ที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน คน โดยผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ จะต้องเป็นช่องที่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของ YouTube และมีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนด หากช่องของคุณผ่านเกณฑ์ YouTube จะแจ้งเตือนให้คุณไปแลกรับรางวัลผ่าน Creator Studio พร้อมรหัสสำหรับแลกรางวัล และเกณฑ์คุณสมบัติสำหรับโล่เงิน YouTube หนึ่ง ผู้ติดตาม ช่องต้องมีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน คน สอง การใช้งานช่อง ช่องต้องยังคงใช้งานอยู่ โดยมีการอัปโหลดวิดีโอภายใน หก เดือนที่ผ่านมา สาม การปฏิบัติตามกฎ ไม่มีการละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชน หรือประกาศเตือนการละเมิดที่ยังคงมีผลอยู่ การปฏิบัติตามข้อตกลงในการให้บริการของ YouTube ช่องไม่ได้ถูกระงับหรือสิ้นสุดการใช้งาน ไม่มีเนื้อหาที่หลอกลวง สแปม หรือสแกม สี่ เนื้อหาต้นฉบับ เนื้อหาส่วนใหญ่ในช่องต้องเป็นไปตามเนื้อหาที่สร้างขึ้นมาเอง และต่อมาขั้นตอนการขอรับโล่เงินของทาง YouTube หนึ่ง รอการแจ้งเตือน หลังจากผ่านเกณฑ์แล้ว YouTube จะส่งแจ้งเตือนไปยัง Creator Studio ภายในหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งจะมีรหัสแลกรับรางวัล สอง แลกรับรางวัล สองจุดหนึ่ง คลิกลิงก์ในอีเมลหรือแจ้งเตือน และลงชื่อเข้าใช้บัญชี YouTube ของคุณ สองจุดสอง นำรหัสที่ได้ไปกรอกในหน้าแลกรับรางวัล สองจุดสาม กรอกชื่อช่องของคุณให้ถูกต้อง และชื่อช่องที่กรอกจะถูกนำไปสลักบนโล่ และกรอกที่อยู่สำหรับจัดส่ง ต่อมาขั้นตอนที่สาม รอการจัดส่ง หลังจากยืนยันคำสั่งซื้อแล้ว โล่จะถูกผลิตและก็จัดส่ง ซึ่งอาจใช้เวลาประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ หรือใช้เวลา หนึ่ง เดือน ซึ่งรางวัล Creator Award นี้ ทาง YouTube ได้มอบให้กับ Creator ทุกคน รวมถึงน้องต้นข้าวที่เข้าเกณฑ์ของทาง YouTube โดยในบรรดาเหล่าผู้ที่เป็นยูทูบเบอร์ย่อมใฝ่ฝันและก็ล้วนที่จะต้องการโล่ YouTube นี้มาครอบครองให้ได้ ซึ่งโล่นี้ถือได้ว่าเป็นรางวัลที่มอบให้กับยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์ที่ได้มีการทุ่มเท และก็สร้างสรรค์งานวิดีโอให้กับการสร้างวิดีโอนี้เป็นอย่างมาก โดยทาง YouTube มองว่าทาง YouTube รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่จะได้ร่วมฉลองไปกับครีเอเตอร์ที่มียอดผู้ติดตามถึงเกณฑ์ของ Creator Award ซึ่งในการมอบโล่เกียรติยศนี้ หรือการมอบรางวัล Creator Award นี้ ทาง YouTube จะเป็นผู้พิจารณาและก็เห็นสมควรแต่เพียงผู้เดียว ไม่ได้มีการโหวตใดๆทั้งสิ้น และก็ไม่ได้มีการเสียเงินในการโหวตใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ารางวัลนี้ทาง YouTube จะพิจารณาเห็นสมควรแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น และก็จะมอบรางวัล Creator Award นี้ให้กับเจ้าของช่องนั้นโดยตรง และที่สำคัญบนโล่ YouTube จะมีการสลักชื่อช่องลงบนโล่ด้วย และ YouTube ได้มีการจัดรางวัล Creator Award หรือโล่ YouTube ไว้ สาม ระดับ โดยจะมีเกณฑ์การคัดเลือกจากยอดผู้ติดตามหรือ Subscribe คือมีถึง สาม อันดับเลย เริ่มจากอันดับที่ สาม Silver Creator Award หรือโล่เงิน จะต้องมียอดผู้ติดตามหรือ Subscribe จำนวน หนึ่งแสน คน ต่อมาอันดับที่ สอง Gold Creator Award หรือโล่ทอง จะต้องมียอดผู้ติดตามหรือ Subscribe จำนวน หนึ่ง ล้านคน และต่อมาอันดับสูงสุดนั่นก็คืออันดับที่หนึ่ง Diamond Creator Award หรือโล่เพชร จะต้องมียอดผู้ติดตามหรือ Subscribe ถึงจำนวน สิบ ล้านคน หรือ สิบ ล้าน Subscribe และที่สำคัญไม่ว่ารางวัลใดก็ตาม ทางช่องจะต้องปฏิบัติตามกฎของทาง YouTube โดยไม่มีการละเมิดกฎใดๆก็ตาม จึงจะมีสิทธิ์เข้ารับรางวัลนี้ได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าช่อง YouTube ของน้องต้นข้าว เป็นช่องที่ขาวสะอาด ปฏิบัติตามกฎของทาง YouTube อย่างถูกต้องและก็สร้างสรรค์ เป็นการสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้เป็นอย่างดี ทำให้น้องต้นข้าวได้รับรางวัลนี้ Creator Award ของทาง YouTube เป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่ทาง YouTube แสดงความร่วมเฉลิมฉลองให้กับความทุ่มเทของน้องต้นข้าว เรียกได้ว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ และก็ทรงคุณค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่านี่คือรางวัลที่ได้มาจากความสามารถ และก็ความเก่งของน้องจริงๆ ไม่ใช่ได้มาเพราะการโหวตใดๆทั้งสิ้น และรางวัล Creator Award นี้ หรือรางวัลโล่เงินนี้ ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้ภายใน สาม เดือน ซึ่งน้องต้นข้าวและก็ทีมงานของน้อง รวมถึง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน ต่างก็มีส่วนร่วมกับรางวัลนี้ด้วย และก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จในรางวัลนี้ด้วย และก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ภายใน สาม เดือนเท่านั้น รางวัลของน้องในครั้งนี้ เรียกได้ว่าเกินคาดจริงๆค่ะ ไม่คิดว่าภายใน สาม เดือน กระแสตอบรับ และก็ความมาแรงของน้องต้นข้าว จะท่วมท้นมากมายถึงเพียงนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ของน้องต้นข้าวมากๆเลยนะคะ รวมถึงขอบคุณเวทีดวลเพลงชิงทุนด้วยนะคะ ที่สานฝันให้กับน้องต้นข้าวเป็นจริงได้ในวันนี้ และก็ขอบคุณทีมงานของน้องต้นข้าว รวมถึง เอฟ ซี แฟนเพลงพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน ที่ทำให้น้องต้นข้าวได้รับความสำเร็จกับรางวัล Creator Award ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ